เข้าหรือยังไม่รู้เว้ยเฮ้ย อ้าวลุยกันเลย ลุยกันเลยลุยกันเลยลุยกันเลย สวัสดีครับ ลุงน้อยนะครับลุงน้อยคนบ้า สกลนครสอนขับรถโดยลุงน้อยคนบ้าวันนี้จะ เรื่องการสดๆนะครับเราจะ เข้าไปโหลดแอปลงทะเบียน โหลดแอปของกรมการขนส่งทางบก เขาสามารถใช้ได้ทั้งไปจองไปต่อทะเบียนอะไรต่างๆอันนี้ลุงน้อยเน้นไปที่การ ทำใบขับขี่ใหม่นะครับ เริ่มแรกเราก็ ไปที่ เอาโทรศัพท์สมาร์ทโฟนเราขึ้นมานะครับเข้าไปที่ Play Store พิมพ์คำว่า DLT Smart Smart อะไรมูอ่านไม่ออกเนี่ยครับตัวนี้แหละ เข้าไปจึ๊บ แล้วก็ทำการติดตั้ง น้อยติดตั้งไปด้วยเลยครั้งแรกเหมือนกันนะเนี่ย จัดไปเลยปกติลุงน้อยจะใช้แต่มือถือนะครับเอ้ยไม่ใช่ ใช้แต่คอมพิวเตอร์มือถือลุงน้อยนี่ประเภทว่า ไม่ได้เรื่อง เน็ตในมือถือก็ไม่ค่อยมี เพราะนั้นคอมพิวเตอร์นี่ใช้โอเคอยู่แต่ รอเขาโหลดจักหน่อย กรุณารอสักครู่นะครับกรุณาชมคลิปให้จบจบจบ แล้วเธอจะบวกแล้วเธอจะลบยังไงก็ตามใจ จะ subscribe จะอะไรก็เอาเลยนะครับตามสะดวก เสร็จแล้ว ติดตั้งเสร็จแล้วเปิด พี่น้องแมวผมก็ทำครั้งแรกเหมือนกันครับ ปึ้ง สวัสดี say hello say hi โบกมือให้กันเลือกภาษาไทย เราคนไทยอยู่กับควายไม่ใช่ ตกลงนะครับ บัตรประชาชน ใส่หมายเลขบัตรประชาชนลงไป ตึ๊บ ของลุงน้อยอันนี้อาจจะเอาไปตัดทีหลังนะ3 4 7 9 9 0 0 1 1 7 6 6 3ใส่เสร็จแล้วโอ้ยยังไม่ทันตกลงเลยเธอฉลาดเกินไปหรือเปล่า กรุณาเลือกเอาใส่ชื่อก่อนพี่น้อง พิมพ์ชื่อลงไป ภาษาไทยภาษาอังกฤษโอเคโดนลิขสิทธิ์ซะเนาะ ดำ รง ดำรงคอควาย กะลันอยู่ใส่วะ อ๋อกะลันอยู่นี่ รอรึ ทอทหาร ทอทวงทอทง สระอีลุงน้อยสระอี กะลันอีกรอบหนึ่ง ชื่อเรียบร้อย ตกลง ไม่ตกลงก็ได้แฮะฉลาดเฮ้ย นามสกุลวิทยา รัตนะ กลันกลันจำได้แล้วอยู่ตรงไหนเอาไม่ใช่พิษ ลูกศรยกแค่ขึ้นไปกึ๊บนั่น ไม่เคยยกแค่พิมพ์ดีแล้วสิท่า ฮั่นแน่ไม่ต้องตกลงมันก็ออก วิทยารัฐ วันเกิด วันเกิดวันเกิด โอ้แม่เจ้าตัวเล็ก ตัวเล็กโคตรโคตร สาม อุ้ยอะไรเนี่ย ซูมได้ไหมยืดไม่ยืดก็ไม่ได้ ยืดก็ไม่ได้เอ้า ถ่าจังหน่อยนะครับพี่น้อง ผู้เฒ่าเห็ดก็เป็นจังซี่ล่ะ31แม่ ฮะอันนี้เวลาหรือเปล่าวะอะไรวะ เอาโอ้เล็กมากครับอันนี้ มันคืออะไรอ่ะ2517ใส่ปีเหรอใส่วันเกิดเหรอ น่าจะใช่อ่ะ โอ้ยสลัด ไม่ใช่ ใช่น่าจะวันเดือนปีครับเดือน8อันนี้อะไรอ่ะ13 12 31จึ๊บ มันไม่โดนอ่ะพี่น้องเมล ทำตามทำตามพร้อมกันไปเลยก็ได้นะครับลุงน้อยพยายามจะกด น่ะอยากได้31อ่ะมันไม่ได้อ่ะ โอ้โหเล็กมาก ผมต้องเอา ไม้ลูกชิ้นจิ้มเปล่าวะจอกูจะไปไหมล่ะ ใครทำได้แล้วรอลุงน้อยก่อนนะครับ โอ้ยไม้ลูกชิ้นจิ้มก็ไม่ได้จึ๊บ22 อะไรวะคืออะไรของเขาเอาเป็นวันที่6ไปแล้ว เอาใส่เบอร์โทรศัพท์ซะ โทรศัพท์ 0903346456 ตกลง วันที่ใส่ไม่ได้ วันที่นี่คืออะไรเล็กมากเลย ลงทะเบียนจะยอมให้ลงไหม กรุณาเลือก โอ้โห ยืดก็ไม่ได้ยืดก็ไม่ได้ ลงทางมือถือ 2,000 2,000 อะไร เนี่ยมันฉลาดครับ เธอฉลาดเธอรู้ว่าเราวันเกิดอะไรเธอมีฐานข้อมูลอยู่แล้ว แต่ เรากดยากมาก ลงทะเบียนนะไม่ยอม <laughs> โอ้ยหนอ พี่น้องแมว เห็นอะไรที่เข้าได้ ตัวก็น้อยพี่ลึก 2517 พี่น้องทำไงผมจะกดได้ เล็กปานนี้เป็นเพราะมือถือผมหรือเปล่าไม่รู้นะ โอ้ยอุตส่าห์ตั้งใจจะ ทำให้พี่น้องแมวดู 2,500 2,506 2,517 เหงื่อเริ่มท่วมตัวแล้วครับเนื่องจากว่า จึ๊บติดไหม เอ้า ผ่านได้แล้ว หลังจากมั่วอยู่นาน รหัสผ่าน อันนี้คิดว่าเป็นรหัสผ่านสำหรับในการเข้าแอปนี้นะครับแล้วแต่เราจะตั้งนะครับแล้วแต่เราจะตั้งก็ ลุงน้อย ลุงน้อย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 ใช้ลุงน้อยใช้จึ๊บ จึ๊บ จึ๊บ จำไม่ได้กดเมื่อกี้จดอะไรไป ลุงน้อยใช้ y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  3ตัว6 3ตกลง ยืนยันรหัสผ่าน y y y 6 3แน่ ตกลง ยืนยัน เข้าได้สักที ประเด็นต่อไปเขาขึ้นหน้านี้มา คือลุงน้อยนี่มีใบขับขี่อยู่แล้วเขาจะให้เข้าหัวข้อทำใบขับขี่ใหม่หรือเปล่ายังไม่มั่นใจนะครับ มาดูกัน สำนักเขตสำนักงานเขตเพิ่นว่าใส่จังหวัดก่อนเลยเรา สกลนคร พอพิมพ์สกลนครปุ๊บสำนักงานเขต จังหวัดมันมีสำนักงานเขตบ้านเรามีขนส่งบ้านเรามีอยู่ สามที่นะครับในเมืองในสว่างแล้วก็ในพังโคน สว่างพังโคนเราสอบที่จึ๊บเราจะไปทำธุรกรรมที่ สำนักงานขนส่ง สกลนคร กดนิ่งไว้ให้มันขึ้นอย่างนี้แล้วก็ปล่อยจึ๊บโอ้ยเรากดไม่ถูกเอง ซื่อบื้อเอ้ย งานทะเบียนงานอนุญาตเราจะไปงานอนุญาต กดค้างไว้จักหน่อยหนึ่งปุ๊บ เครื่องลุงน้อยนะเครื่องผู้อื่นบรู้นำเด้อ โอ้แม่เจ้าอะไรเยอะแยะไปหมด หนังสือรับรอง จากโรงเรียนสอนขับรถ15ชั่วโมงอันนี้ไงโรงเรียนสอนขับรถนี่ก็คือถ้าคุณไปเรียนโรงเรียนมาตรฐานกรมโรงเรียนสอนขับรถมาตรฐานกรมคุณจะได้หนังสือรับรองว่าผ่านการเรียน 15ชั่วโมงซึ่งมันไปเรียนขับรถแค่10ชั่วโมงนะครับเรียนทฤษฎีอีก5ชั่วโมงก็เหมือนเรานั่งอบรมนั่นแหละเหมือนคุณไปเรียน10ชั่วโมงแล้วนั่งอบรมที่โรงเรียนอีก10ชั่วโมงซึ่งโดยทั่วไปแล้วเขาจะเอาข้อสอบให้คุณนั่งทำ หรือเปล่าอันนี้ หนังสือรับรองจากโรงเรียน5ชั่วโมง อันนี้ หนังสือคุณมีหนังสือรับรองจาก โรงเรียน คือ คุณไปเรียนภาคทฤษฎีอันที่2นะอันที่2เนี่ย มันจะมีอย่างบ้านเราเนี่ยจะมี ราชมงคลพังโคนนะครับที่เปิดรับการทำ MOU กับกรมการขนส่งทางบกว่าเปิดให้รับการอบรมเขาจะคิดค่าอบรม500ได้ยินว่าเปิดแล้วนะครับวันนี้ลุงน้อยเพิ่งพา นักเรียนคนหนึ่งไป ฝึกท่าสอบเขาจะสอบขับรถพรุ่งนี้เขาไปอบรมที่ราชมงคลพังโคนมาแล้ว ใช้เวลาก็1วันนั่นแหละประมาณคุณควรจะไปถึงราชมงคลพังโคนก่อน 9โมงสัก 8:30 นไปให้ถึงต่างจังหวัดจังหวัดอื่นลองหาดูในพื้นที่จังหวัดของท่านเองนะครับว่ามีโรงเรียนพวกโรงเรียนพาณิชย์เรียนโรงเรียนเทคโนอะไรครับ หรือไปถามขนส่งนั่นแหละบางทีขนส่งเขาก็บอกว่ามีโรงเรียนนี้โรงเรียนนี้ ที่มีการให้บริการอบรมนอกขนส่งซึ่งเก็บเงินโดยทั่วไปก็จะอยู่ที่ ประมาณไม่คือกรมขนส่งบอกไว้ประมาณ ไม่เกิน500 บาท หนังสือจากโรงเรียน1ชั่วโมงอันนี้ก็คือไปอบรมเหมือนกันครับไปอบรม1ชั่วโมงต่ออายุ5ปีนี่ไม่ใช่ ของเรา ต่ออายุกรมการขนส่ง3ปีนี่ไม่ใช่ อันนี้คนอื่นดูเอานะครับลุงน้อยจะหาตรงที่เป็นการสอบขับรถใหม่นะ ลองสุดท้ายนะครับการขออนุญาตใบขับรถใหม่ ครับ เรากดจึ๊บเข้าไปเลย ฟึบ โอ้โห เธอขึ้นแบบนี้เองนะครับ สีแดงแดงคืออะไร เขาเขียนบอกไว้ตรงข้างล่าง ว่าง เต็มวันหยุด สีแดงคือวันหยุดสีเหลืองคือเต็ม มาสไตล์เดิมอีกแล้วนะครับมาสไตล์เดิมอีกแล้ว สไตล์เดิมคืออะไรคือกรมการขนส่งทางบกนี่เขาเปิดอบรมเนี่ย จัน มีการสะดุดกูจะพูดดีไหม <laughs> ไม่พูดดีกว่านึกไปนึกมานะครับไม่พูดดีกว่า โอ้แม่เจ้าสิงหาเต็ม กรกฎาเต็ม สีแดงคือวันหยุด เขาเปิดอบรมแค่วัน อังคารพุธพฤหัส3 วัน 3 วันทำการเท่านั้นที่มีการเปิดอบรมที่กรมการขนส่งทางบกนะครับกรกฎาเต็มไปแล้วสกลนครนะจ๊ะ คนอื่นไปดูของจังหวัดตัวเองนะจ๊ะ โอ้โหตุลา ก็เต็มแม่เจ้าพฤศจิกาโอ้ พระเจ้า นักเรียนผมต้อง ถ้ารีบนี่ต้อง อย่างวันที่12เอาวันที่12วันที่12จะเป็นตัวสีวงกลมข้างสีดำปุ๊บกดเข้าไปวันที่12ติดดิพี่ โอเคนึกว่าจะไม่ยอมให้เข้า วันที่2เดือน 2/20อ๋อมีคนลงทะเบียนไปแล้ว2คนมั้ง ยืนยันการจองถ้าผมยืนยันไปนี่จะมีผลอะไรไหมเพราะว่า เขาจะด่าผมไหมเพราะว่าผมมีใบขับขี่แล้ว เวลาการ8ลองดูครับ อยากทำให้ดูจังอยากให้เห็นน่ะ ลองดูนะครับลองดูลุงน้อยยอมโดนด่าครับ กดยืนยัน มันผมจะมายกเลิกทีหลังได้ไหมมันจะทำให้คนอื่นเขาเต็มไหมอะ รอบที่จอง8 นาฬิกา แล้วมีรอบเดียว เมนูอื่นผมไม่รู้วันพฤหัสที่12พฤศจิกายน ตอนนี้วันนี้วันที่13กรกฎาคมสิงหากันยาตุลาพฤศจิกาแม่เจ้า4 เดือน ผมกดยืนยันการจองไม่ได้ กดตรงไหนอะ เฮ้ยมีสีเหลืองขึ้น อ๋อต้องกดตรงรอบตรงนี้ให้มีสีเหลืองขึ้นก่อนนะครับเอาผมยกเลิกตรงนี้ก่อนจึ๊บ เมื่อกี้มันยังไม่มีสีเหลืองขึ้นตรงนี้เหมือนผมก็ยังไม่ได้กดอันนี้เอาผมกดอันนี้เข้าไปก่อน จึ๊บ อ๋อนี่ไง พอกดแล้วมัน ไม่มีสีเหลืองโอเคถ้าสมมุติว่าผมจะเปลี่ยนวันผมจะทำยังไง สมมุติว่าผมกดย้อนหลังย้อนกลับ ของเมนูใน โอเคย้อนกลับได้ เขามาที่กรกฎา เข้ามาที่กรกฎาวันปัจจุบันนะครับวันนี้วันที่13กรกฎาคม จึ๊บไปสิงหาเต็ม กันยา ตุลาก็เต็มพฤศจิกาโอ้พระเจ้า ผม ลองดูแล้วกันครับเดี๋ยวผมจะมาลอง ยกเลิกดูทีหลังก็แล้วกันเนาะพา พี่น้อง ทำกันก่อนปึ๊บ กดอันนี้ก่อนครับตรงใต้คำว่า 8:30 เนี่ยแล้วก็มันจะมีสีเหลืองขึ้นมันถึงจะกด ยืนยันการจองได้อ๋อผมก็ฉลาดน้อยเนาะเมื่อกี้มันยังไม่ขึ้นทำงาน โอเค ยืนยันการจองตกลงปึ๊บ มันจะเป็นยังไงต่อไป มันเป็น QR code แบบนี้มีชื่อผมขึ้นเรียบร้อย ทั้งผมที่ผมมีใบขับขี่อยู่แล้ว แสดงว่าฐานข้อมูลก็ ไม่ได้ตรวจสอบกับฐานข้อมูลที่มีใบอนุญาตแล้วผมเป็นรุ่นเก่านะครับเป็นรุ่นโบราณที่ มีใบขับขี่ตลอดชีพอะ รถยนต์อะ อะไรเนี่ย ผมแต่พยายามไม่ให้หน้าจอมันดับซื่อๆวันนัดหมาย วันที่จอง13 เดือน 7วันที่สอบ12 เดือน 11ปะโถแม่เจ้า ตกลง แล้วทำไงต่อครับ พี่หุ่นยนต์พี่บอกผมหน่อยต้องทำไงต่อ ตกลง กดอันนี้เหรอ มีให้ดาวน์โหลด ทำไงต่อ กดที่หุ่นยนต์จึ๊บ อ๋อโอเค ออกจากโปรแกรมออกจากระบบ แก้ไขข้อมูลส่วนตัวยกเลิกการจองที่นี่อ๋อมีจริงๆด้วย ผมขอนี่ขั้นตอนการจองน่าจะจบสิ้นแล้วนะครับอาจจะต้อง capture ภาพหน้าจอซึ่งลุงน้อยทำไม่เป็นนะครับ capture QR code ตัวนี้หรือเวลาไป คุณก็เข้าแอปนี้แล้วก็เปิด QR code นี้ แล้วก็ให้เขาอันนั้นมั้งอันนี้ว่ากันอีกทีไม่รู้เหมือนกันพูดกันตรง ตรงไปตรงมา เดี๋ยว เดี๋ยวจะต้องลงโปรแกรมจับภาพหน้าจอในคอมพิวเตอร์นะครับแล้วก็จะทำเป็นคลิปที่ ลงทะเบียนจากคอมพิวเตอร์แต่ก็คงไม่ต่างกันนะครับเข้าไปที่เว็บไซต์แล้วก็กรอกไม่น่ายาก นะเอาอันนี้ก่อนผมออกจากระบบไปเลย จึ๊บ ออกจากระบบตกลงครับขอบคุณครับ ก็กลับมาหน้านี้แล้วผมก็ ย่อหน้าต่างลง แล้วผมก็ ปิดให้หมดจึ๊บเป็นอันเรียบร้อย โอเค ก็กลับมาหน้านี้ผมก็มีไอคอน smart อันนี้ขึ้นมา ดูตารางเรียนหน่อยไหมเอาไหมให้ดูตารางสอนแป๊บนึง แป๊บ แป๊บเดียวเอ้ยพอแล้วไม่ให้ดูเยอะ <laughs> สวัสดีครับท่านที่ผลที่สวัสดีนะครับท่านที่นั่นก็ดูเอานะครับอาจจะ มีประโยชน์ไหมก็ ทำครั้งแรกจริงๆจริงๆ